สวัสดีค่ะ รายการไปเรียนนอกสัปดาห์นี้นะคะกิฟพาคุณผู้ชมมากันที่โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลกรุงเทพค่ะ วันนี้นะคะแขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยกับเราในรายการที่ทำให้ความฝันของสาวๆเป็นจริงนะคะ จากความฝันถึงงานแต่งงานที่สวยหรูจากในเพียงความฝันมาเป็นความจริงได้ จะเป็นอาชีพที่มีต้องทำงานอะไรยังไงบ้าง เส้นทางชีวิตของเธอเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะ วันนี้นะคะได้รับเกียรติจากคุณภาวดีศรีบุญเรืองค่ะ จะมาพูดคุยกับเรา แนะนำแนะแนวทางประสบการณ์ต่างๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอเรียกว่าคุณตี้นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
คุณตี้ทำงานที่นี่ในตำแหน่งอะไรคะ
พี่ตี้เป็นExecutive Manager Weddings and Events ก็คือดูแลเรื่องงานแต่งงานโดยเฉพาะ
อืม
นะคะ ก็ เกี่ยวกับหมั้นแต่งอะไรเงี้ยก็พี่เลยโดยตรงค่ะ
ก็คือว่าถ้าอยากแต่งงานอยากมีคู่ไม่อยากอยู่บนคานแล้ว
ค่ะ
ต้องนึกถึงพี่ตี้
<laughs> ประมาณนั้นแต่ต้องหาคู่มาเองนะคะพี่ไม่ได้จัดหาคู่ให้
มาที่นี่ อ๋อ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ รายละเอียดของงานที่ตอนนี้คุณตี้ทำอยู่ในตอนนี้ค่ะทำอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็จริงๆก็คือดูแลห้องจัดเลี้ยงนะคะแล้วก็รายละเอียดทั้งหมดที่ลูกค้าจะมาแต่งงานหรือหมั้นต่างๆใช่ไหมคะก็คืออย่างเช่นถ้าสมมติคุณกิฟต์มาเนี่ย ก็คือ walk in เข้ามาก็จะมาคุยเรื่องแพ็กเกจงานแต่งงานหรือเรื่องหมั้นก็ตามรดน้ำสังข์เลี้ยงพระอะไรต่างๆเนี่ยก็คือเราก็เป็นเหมือนผู้ให้คำแนะนำด้วยแล้วก็แนะแนวว่าควรจะจัดอะไรยังไงหรือบางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีฤกษ์ไม่ต้องไปหาหมอดูซินแสอะไรเขาก็มาหาเราว่าควรจะเริ่มกี่โมงอะไรแต่อะไรอย่างเงี้ยหรือก็เช็คเรื่องวันเวลาแล้วเราก็เริ่มตั้งแต่
ค่ะ
day one ที่เจอเขาตลอดไปจนถึงงานจบแล้วก็ดูแลให้ทั้งหมดค่ะ
อืมค่ะครบวงจรเลยถ้ามาหาคุณตี้กับในตำแหน่งนี้ที่ต้องดูแลอยู่
ก็ ก็ประมาณนั้นค่ะประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ เส้นทางสายการโรงแรมของคุณตี้อะค่ะกว่าจะมาถึงตำแหน่งระดับนี้เนี่ยนะคะเส้นทางความเป็นมามันเป็นยังไงคะ
ค่ะ ก็จริงๆเริ่มแรกเนี่ย พี่ก็ แต่ทำด้าน wedding มาตลอดแต่ว่าเริ่มจาก โรงแรม3ดาวก่อนใช่ไหมคะโดยเป็น
ค่ะ
management trainee แล้วก็อยู่ทั้ง front อยู่ทั้ง F&B มานะคะแล้วก็ตอนหลังก็มาอยู่5ดาวซึ่งก็ดูแลเรื่อง จัดเลี้ยงจัดประชุม conference สัมมนานู่นนั่นนี่ทุกสิ่งอย่างและรวมถึงงานแต่งงานแต่พอมาอยู่ที่ Mandarin Oriental เนี่ยก็ดูแลงานแต่งงานล้วนๆเลยค่ะก็เหมือนเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแต่งงานประมาณนั้น
อืมค่ะ
<laughs> ค่ะ
คุณตี้คะแล้วตอนเริ่มแรกรู้ตัวเองตั้งแต่ตอนจบม.6 เลยหรือเปล่าคะว่าเราเหมาะกับงานสายการโรงแรมสายการบริการ
อืมก็ไม่เชิงนะคะเพราะจริงๆแล้วพี่ชอบบริการจริงอยู่อย่างเงี้ยเวลาอยู่กับเพื่อนหรือกับญาติเพื่อนฝูงอะไรเราก็ชอบเซิร์ฟเขาดูแลตักนู่นตักนี่หยิบนู่นหยิบนี่ให้เขาอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้คิดตั้งแต่ตอนอยู่ม.6 ว่าเราจะต้องเติบโตอยู่ใน Hotel Industry หรือว่าต้องมาทำงานโรงแรมตอนนั้นยังไม่ได้คิดแต่พอถึงที่เราจะต้องเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ย ช่วงนั้นในยุคของพี่เนี่ย โฆษณา กำลังบูมพี่ก็เลือกเรียนเอกโฆษณาที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพใช่ไหมคะพอจบก็เอ๊ะจะทำอะไรดีไปเป็น
อืม ค่ะ
AE เหรอไป Advertising Agency ดูไม่ค่อยใช่ตัวเราไงไม่รู้รู้สึกว่ายังไม่อยากทำงานก็ท่องเที่ยวไปทั่ว1ปีเต็มๆเพื่อจะหาว่าเราอยากทำอะไรกันแน่อยากจะเรียนต่อหรืออยากจะทำงานสุดท้ายก็มาค้นพบว่าการโรงแรมน่าจะสนุกดีคือเป็นคนไม่ชอบท่องหนังสือใช่ไหมคะก็คิดว่าการโรงแรมเนี่ยมันเน้นภาคปฏิบัติแล้วมีความรู้สึกว่าไม่น่าจะยากก็เลยเลือกก็เริ่มหาข้อมูลแล้วก็มีรุ่นพี่
ค่ะ
พี่ที่มาแต่ซึ่งก็จบจากโรงเรียนนี้ก็ได้ให้คำแนะนำอะไรต่างๆก็เลยคิดว่าเออเราไปอันนี้ดีกว่าแล้วก็คือ ประเทศอื่นๆเราก็พอจะทราบและพอจะเคยเห็นพอจะเคยไปอยู่แล้วแต่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยพี่ไม่เคยไปก็เห็นว่าเออประเทศสวยน่าอยู่แล้วก็ชอบเมืองหนาวๆแล้วก็คิดว่า
ค่ะ
ไปอันเนี้ยคงจะดีเพราะว่ามันจะเป็นที่ที่ดีที่สุดสำหรับเรียนการโรงแรมก็เลือกที่จะไปโดยที่คิดว่าโอเคตอนนั้นตัวเองคิดว่าชอบแล้วล่ะเพราะว่าไม่ชอบเรียนอะไรที่เป็นแบบวิชาการมากนักใช่ไหมคะก็เลยเลือกเรียนอันนี้หลักสูตรที่พี่ไปเรียนก็3ปีนะคะที่เลโรชก็พอจบกลับมาปุ๊บก็ทำงานโรงแรมเลยนะคะก็ทำมาตลอดชีวิตเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ มาถามเรื่องของการเรียนที่นู่นก่อนค่ะ ถ้าย้อนไปในสมัยของพี่คุณตี้ที่คุณตี้ไปเรียนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันอาจจะไม่ได้เหมือนตอนนี้ที่อะไรต่างๆ การเข้าถึงข้อมูลอินเทอร์เน็ต
อืม ใช
การมี่เอเจนซี่คอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเราก่อนการเดินทางไปเรียน
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นหาข้อมูลยังไงบ้างคะ กับการที่จะไปเรียนการโรงแรมที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วต้องห่างบ้านไปด้วยอะ
เรื่องห่างบ้านไม่เป็นปัญหาชอบ <laughs> แต่ว่าข้อมูลใช่ค่ะเราไม่ได้มีแบบว่าเว็บไซต์หรืออะไรแบบนี้นะในยุคสมัยก่อน20ปีที่แล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากแต่พี่ก็ติดต่อเอเจนซี่ซึ่ง เรียนตามตรงว่าเอเจนซี่อันนั้นเนี่ย ดูแล้วน่ากลัวเหมือนกันนะตอนที่ไปออฟฟิศเขาคือออฟฟิศเล็กมืดแล้วก็เอ๊ะเชื่อถือได้หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยแล้วก็แบบว่าเอ๊ะจ่ายตังค์ไปแล้วแล้วตกลงจะติดต่ออะไรให้เราไหมก็ พูดตรงๆว่า ไม่ได้มั่นใจ100%นะแต่ว่าด้วยยุคนั้นเนี่ยค่ะเอเจนซี่เหล่านี้ก็น้อยแล้วมันก็จะไม่มีช่องทางอื่นๆแต่ว่าเรารู้จากโรงเรียนจากพี่ที่ไปเรียนที่นี่ที่จบมาแต่เราก็ไม่ได้เห็นข้อมูลอื่นใดเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ย พูดถึงว่าเสี่ยงมากเพราะพี่ไม่ได้เห็นสภาพโรงเรียนมาก่อนหรือว่าไม่ได้ดู Open House หรือ Presentation ของโรงเรียนเลยมีแต่ว่าเอเจนซี่นายคนเนี้ย ที่ติดต่อเอกสารอะไรๆให้แล้วก็พอถึงเวลาบินก็บินไปเลยอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ไปส่งด้วยไปถึงเราก็ต้องไปบินไปเองแล้วก็ สุดท้ายก็ต้องไปเจอคนไทยที่มาจากประเทศไทย แต่บางคนเขาไปเรียนภาษา อังกฤษก่อนที่อังกฤษแล้วก็
ค่ะ
บินไปเข้าสวิสซึ่งก็ไปเจอกันที่นู่นซึ่งบางคนก็มาจากเอเจนซี่เดียวกัน บางคนก็มาจากเอเจนซี่ต่างๆ หรือบางคนก็คือ direct ไปที่โรงเรียนเลยก็มีคือไม่ได้ผ่านเอเจนซี่ก็มีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนไปตอนนั้นมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะเพราะว่าคุณตี้บอกไปตั้งแต่แรกกับการเรื่องห่างบ้านไม่กลัวละแต่เรื่องของการเตรียมตัวทั้งด้านภาษาเราต้องไปเรียนอะไรบ้างเพราะว่าจากเรียกว่าไม่เคยมีประสบการณ์ทางด้านนี้มาก่อนเลยอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ พี่เตรียมตัวยังไงเหรอจริงๆแล้ว เรื่องภาษาเนี่ยพี่เลือกเรียนโรงเรียนนี้เพราะว่าเป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษเราจะได้ไม่ต้องมีปัญหา ตอนแรกเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยมันจะมีโรงเรียนที่ดีก็คือกลียงด้วยแต่ว่ามันเป็นหลักสูตรภาษาฝรั่งเศสตอนนั้นเราก็คิดว่าไม่ไหวเดี๋ยวเราไม่ผ่านแน่เลยเพราะเรามี basic ฝรั่งเศสอยู่จริงแต่ว่าเราไม่ได้พูดแบบคล่องใช่ไหมคะก็เลือกหลักสูตรที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ เตรียมตัวอย่างไร พี่ก็คิดว่ายังไงเนี่ยมันต้องมี second language ที่เขาบังคับให้เราเรียนใช่ไหมคะ ต้องเลือกอีกภาษาซึ่ง แน่นอนมันก็ต้องมีเยอรมันกับฝรั่งเศสในใจเราก็คิดแล้วว่าเราจะเรียนฝรั่งเศสเพราะว่าอย่างน้อยเรามีพื้นฐานละ
ค่ะ
เราก็เตรียม dictionary หนังสือทุกสิ่งอย่างไปด้วยเป็นภาษาฝรั่งเศสปรากฏว่าไปถึงโรงเรียน dean บอกว่า ไม่ได้ เต็มละฝรั่งเศสคลาสเต็มอยู่ต้องไปลงเยอรมันเอ้ยร้องไห้เลยนะเพราะว่าทุกอย่างเราเตรียมไปเป็นภาษาฝรั่งเศสแล้วแล้วเรากะว่าอยากให้ฝรั่งเศสเราพัฒนาขึ้นปรากฏว่าไม่ให้เราเรียนให้เราไปลงอยู่ใน คลาสเยอรมันพี่ก็บอกว่าไม่ได้เราไม่ได้อยากจะเรียนเยอรมันเขาบอกว่าอยู่ hotel industry เนี่ย you จะเติบโตในธุรกิจนี้ในสาขานี้ you จำเป็นต้องรู้หลายๆภาษาปรากฏว่าก็ต้องทนเรียนอย่างที่ ใจไม่ได้อยากเรียนกล้ำกลืนฝืนใจก็เลยได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเวลาครูถามหรืออะไรจะให้เขียนอะไรมันก็จะออกเป็นฝรั่งเศสท่าเดียวเพราะเรามีพื้นฐานอยู่แล้วไง
อืม ค่ะ
ทีนี้พอเป็นเยอรมันเราก็เลยไม่ค่อยได้ก็เรียนจบมาอย่างแบบคับเส้นคับเส้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้แบบงูงูปลาปลามากครูที่สอนเยอรมันก็บอกว่า I จะแนะนำให้ถ้า you อยากเก่ง you ให้มีแฟนเป็นคนเยอรมันสิไม่เอาดีกว่ามั้งคะงั้นก็ไม่เก่งต่อไปแล้วกัน
ค่ะนอกจากเรื่องของภาษาแล้วค่ะที่บางทีมันอาจจะต้องไปเรียน
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ในสิ่งที่อาจจะไม่ใช่ทางของเราสักเท่าไหร่นักนะคะการไปเรียน3ปีของคุณตี้ที่ไปเรียนที่นู่นค่ะไปเรียนหลักสูตรอะไรคะ
ของพี่จะเป็น ปีแรกจะเป็น Service ปีที่2เป็น Kitchen ปีที่3คือ Management นะคะก็3ปีมันคือจะเป็นหลักสูตรของเขาเลยซึ่งในสมัยก่อนต้องเรียกว่าสมัยโบราณเนี่ยมันจะไม่มี Bachelor หรือ Master คือพี่จบตรีไปแล้วไปต่อ3ปีนี้เราได้แค่ Diploma เท่านั้นเองใช่ไหมคะแล้วก็อย่างที่บอกไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากเตรียมตัวแต่คิดว่าจะต้องไปเรียนภาษาฝรั่งเศสที่เหลือก็คือไปลุยอันดับหน้าเลยเพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันต้องอะไรยังไงบ้างแต่ทราบอย่างเดียวว่ามันมีภาคปฏิบัติเยอะเท่านั้นเองเตรียมตัวอย่างอื่นก็ไม่ได้เตรียมอะไรเพราะว่าเราก็คุ้นเคยกับการไปเมืองนอกอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องเตรียมอะไรมากค่ะใน1ปีเนี่ยก็คือ เทอมหนึ่งที่เราอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยก็จะเรียนtheory สลับกับปฏิบัติ theory practical theory practical อาทิตย์หนึ่งก็สลับกันไปแล้วก็จบแล้วก็สอบสอบเสร็จปุ๊บเราก็ต้องออกจากโรงเรียนเพื่อไปสมัครงานเขาก็จะไม่ให้อยู่ที่ dorm ละก็ต้องให้ออกจากโรงเรียน
ค่ะ
เพื่อไป เป็น trainee ไปทำ internship ที่โรงแรมต่างๆซึ่งเราก็ต้อง apply ไปเองเหมือนกับเราเป็นพนักงานคนหนึ่ง แล้วเราก็จะได้เงินเดือนด้วยเพราะว่าเราจะมีเหมือนกับ
ค่ะ
work permit ที่เป็นของ student ที่เราทำงานได้ก็จะได้เงินเดือนด้วยค่ะค่ะ
อื ม ค่ะพอไปอยู่ที่นู่นค่ะเรียนตั้งแต่ขั้นปฏิบัติมาสู่เรื่องของการบริหารจัดการนะคะ
ค่ะค่ะ
ตอนนั้นเรียนเรารู้สึกว่าการโรงแรมมันใช่เราแล้วหรือยังคะ
ก็ใช่แล้วนะใช่แล้วนะเพราะเราก็ชอบทำอาหารอะไรก็สนุกแล้ว enjoy แล้วเป็นคนชอบทานก็แล้วก็ชอบบริการก็รู้สึกว่าเออก็สนุกดี
อืม
แต่ตอนแรกคิดว่าเออมันจะง่ายๆปรากฏว่าก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะคิดว่าไม่ต้องท่องหนังสือมากปรากฏต้องท่องเยอะเพราะว่าอย่างเวลาเรียน kitchen เนี่ยเราต้องท่องพวก ingredient ต่างๆแล้วก็พวก herbs พวกผักผลไม้อ้าวคิดว่าง่ายแฮะก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะคือมันต้องใช้จำด้วยนะแล้วก็ต้องแบบต้องคุ้นเคยเราถึงจะรู้ว่าอ๋ออันนี้เป็นอะไรความแตกต่างกลิ่นเกลือนที่แตกต่างกัน
ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะแล้วตอนที่ไปฝึกงานค่ะหลังจากเรียนจบ3ปีแล้วไปฝึกงานที่ไหนมาคะ
ค่ะ ตอนนั้นพี่ฝึกที่สวิตเซอร์แลนด์ทั้งหมดเลยเพราะนั้นปีแรกพี่ก็ฝึกที่ซูกซักนะคะก็ ประมาณ40นาทีจากซูริกนั่งรถไฟก็เป็น service ก็คือฝึกเสิร์ฟในห้องอาหารของโรงแรม4ดาวซึ่ง ก็ทำหมดทุกอย่างคือหมายถึงว่าเช้ามาเนี่ยก็ต้องตั้งแต่กวาด restaurant ยกเก้าอี้เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างเตรียม บุฟเฟ่ไลน์สำหรับ breakfast นะคะแล้วก็ต้องเดินไปที่เบเกอรี่ซึ่งอยู่คนละตึกหนาวมากก็ต้องเดินข้ามตึกไปเพื่อไปเอาเบเกอรี่ไปเอาครัวซองทั้งหลายมาจัดเตรียมอยู่ใน buffet line ตอนเช้าเราต้องทำคนเดียวเพราะว่าตลกมากที่นั่นคือถ้าคนไหนที่อายุเยอะสุดต้องทำงานมากสุด ดังนั้น colleagues เราอายุเด็กกว่าเขาก็จะต้องเข้าเวรสายเราต้องเข้าตั้งแต่6 โมงก็ต้องเข้า7 โมงแบบนี้
อ๋อเพื่อนร่วมงานเรากลายเป็นเราอายุมากกว่านิดหน่อยก็
เราก็ต้อง ทำมากกว่าค่ะ
ค่ะ
ใช่แต่ก็สนุกดีแล้วก็ ฝึกเสิร์ฟก็ปีหนึ่งใช่ไหมคะพอปีสองก็เป็นฝึก kitchen
ค่ะการครัวละ
ก็ ใช่มาฝึกครัวก็สนุกมากก็ทำได้ทำทั้ง cold kitchen และ hot kitchen ด้วยนะคะแต่เชฟก็ดุแต่ว่าเราก็เรียนรู้ได้เยอะแต่ว่า ก็แน่นอนเราเป็น student เขาจะไม่ได้ให้เราลงมือทำทุกสิ่งทั้งทุกอย่างทั้งหมดนะแต่หมายถึงว่าเตรียม
อืม
ingredient ต่างๆเตรียมซอสเตรียมอะไร
โอ้เครื่องปรุงส่วนผสม ต่าง
อะไรอย่างเงี้ยแต่คือตอนที่ปรุงจริงๆที่ cook จริงๆเนี่ยเชฟเขาจะเป็นคนทำแต่เราก็แค่ยืนดูแต่ว่าจะหั่นจะหยิบจะนู่นนั่นนี่ก็เราทั้งนั้นค่ะค่ะ
ๆโอ้
ค่ะ
ค่ะแล้วพอมาตอนปีสุดท้ายล่ะคะยังฝึกงานอยู่ไหมคะ
ปีสุดท้ายก็กลับบ้านแล้วก็กลับมาทำที่นี่เลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ จาก3ปีที่ไปเรียนในต่างแดนนะคะ
ค่ะ
ทางคุณตี้มองว่ามันเปลี่ยนชีวิตเราไหมมันให้อะไรกับเราบ้างช่วงเวลา3ปีอันเนี้ย
เปลี่ยนเยอะนะสำหรับพี่ตี้นะคือจากที่ เราเป็นคนขี้เกียจไม่ค่อยยอมทำอะไรเองอยู่บ้านเราจะกินน้ำสักแก้วหนึ่งเรายังเรียกพี่เลี้ยงเลยขอน้ำแก้วหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอไปนู่นมันต้องทำเองทั้งหมดใช่ไหมคะห้องพักเราก็ต้อง clean up เองหุงข้าวล้างจานล้างห้องน้ำทำทุกสิ่งทุกอย่างเองเราก็ได้เรียนรู้การใช้ชีวิตด้วยตัวเองรับผิดชอบด้วยตัวเองแล้วก็ได้ฝึกเป็นผู้ใหญ่อะ ได้แบบตัดสินใจเองได้คิดได้อะไรเองเพราะว่าเราไม่ได้มี พี่ๆหรือพ่อแม่ มาอยู่ใกล้ๆที่เราจะคอยถามอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมไม่มีใครไกด์เราแล้วนี่เราก็ต้องทำเองทุกอย่างค่ะ
โตขึ้นเลยไหมคะกับ3ปี
โตนะโตขึ้นนะโตขึ้นนะความคิดความอ่านก็โตขึ้นแล้วก็ สามารถไปไหนมาไหนเองได้ไงเพราะว่าอยู่บ้านเราก็จะไม่ค่อยหมายถึงว่าถ้าเราอยู่กรุงเทพเราก็จะไม่ค่อยได้ไปไหนคนเดียวใช่ไหมอยู่นู่นไปไหนคนเดียวได้
ถึงไหนถึงกัน
เออขึ้นรถลงเรืออะไรก็ไปได้แล้วที่นู่นมันปลอดภัยมันก็ไปตลอนตลอนของเราเองได้ค่ะ
ค่ะพอจบมา3ปีแล้วค่ะจากที่นู่นกลับมาเนี่ยเรามาเริ่มงานยังไงบ้างคะ
ค่ะ พี่มาเริ่มพี่กลับมาปี 1993 ก็พอดี โรงแรมที่พี่ไปทำด้วยตอนแรกที่ว่าเป็น3ดาวก็เป็นโรงแรมของ ผู้ใหญ่ที่รู้จักกันที่เคารพเนี่ยนะคะก็ไปเหมือนไป train ก่อนคือเป็น management trainee
ค่ะ
ซึ่ง ด้วยคอร์สมันเนี่ย มันก็ต้องประมาณ1ปีใช่ไหมคะ ก็ train ตั้งแต่ front office reservation ทุกสิ่งอย่างทำเช็คอินมีนู่นนั่นนี่แล้วก็ไป train F&B ก็ทำไปทำมาก็อยู่ที่นั่น ปีครึ่ง คือตอนจบจากไอ้ตัว management trainee แล้วเนี่ยพี่ก็เขาให้พี่เป็น อยู่เป็น assistant front office manager ที่นั่น ก็อยู่เกือบเกือบ2 ปีปีครึ่งกว่าๆแล้วก็พอดีอีกที่หนึ่งในเมือง5ดาวก็
ค่ะ
มีพี่ที่รู้จักที่จบสวิสเหมือนกันแต่คนละโรงเรียนก็โทรมาชักชวนว่าเออสนใจไหมมี catering sales ว่าง พี่ก็ตอบไปว่าไม่กล้าไปอ่ะเพราะว่าจาก3ดาว step up ไปถึง5ดาวเลยแล้วยังไม่เคยเป็นเซลล์มาก่อนก็ไม่รู้ว่าจะได้ไม่ได้เขาบอกไม่เป็นไรมาคุยก่อน
อืม
ตอนนั้นก็มี candidate หลายคนทีเดียวแต่ทีนี้เนี่ย หนึ่งเขาเห็นแล้วว่าเรามาจากเลโรชสวิตเซอร์แลนด์ซึ่ง เป็นโรงเรียนที่หลักสูตรดีแล้วก็แข็งเรื่องปฏิบัติเรื่องอะไรต่างๆ
ค่ะ
ใช่ไหมคะก็มี candidate เยอะที่ บางท่าน even จบปริญญาโทด้วยซ้ำแต่จบจากอเมริกาแต่พอเขาบอกว่า diploma สวิตเซอร์แลนด์กับปริญญาโทฉันเอา diploma สวิตเซอร์แลนด์